ด้านล่างค่ะ คันนี้เรามีการใส่ชุดแต่ง AKC นะคะ ปกติ AKC ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นชิ้นแบบว่า slim กับตัวกันชนด้านหน้า ชิ้นกันชนเนี่ยค่อนข้างนะคะ จะออกแบบให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็ติดไปเนี่ยเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ มีการเว้นส่วนเว้าส่วนโค้งได้ลงตัวมากๆค่ะ และพิเศษค่ะเขามาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อค่ะ ซึ่งคิ้วซุ้มล้อของแบรนด์ AKC นะคะเขาออกแบบมาให้มีมิติมากขึ้น ออกแบบเป็นแนวเหลี่ยมนะคะ คันนี้นะก็มีการจัดล้อยางใหม่ค่ะ ใช้เป็นยาง Toyo RT นะคะ ขนาด 265 50 R20 เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กคันนี้เราเลือกใช้เป็นแม็ก Lenso นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทรง C-Cam ค่ะ เป็นไฟหน้า Matrix LED มีในรุ่นขับ 4 นะคะ หรือว่าเอาง่ายๆเลยไฟหน้าแบบนี้มีในตัวท็อปทุกรุ่นที่เป็นทั้ง Ranger และ Everest ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เบลอยู่กับรถ Everest นะคะ คันนี้เนี่ยใส่ชุดแต่ง AKC และ AKC อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะ เรามาดูกันว่าชุดแต่ง AKC คันนี้หล่อขนาดไหนค่ะ นี่เลยคันนี้นะคะเป็น Everest รุ่น Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถ 1,922,000 ค่ะ เป็นเครื่อง 2,000 Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะสำหรับคันนี้สีดำแต่งหล่อ ใส่ชุดโหลด Profender OEM 2.5 ค่ะ มาดูกันที่ละจุดเลยค่ะ คันนี้ว่ามีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเราใช้กระจังหน้าเดิมของตัวรถ แต่ว่าเราใช้เป็นการ wrap สีนะคะ เป็นสีดำของตัวกระจังหน้าค่ะ แล้วก็ตัวโลโก้เราทำเป็นสี smoke นั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทรง C-Cam ค่ะ เป็นไฟหน้า Matrix LED มีในรุ่นขับ 4 นะคะ หรือว่าเอาง่ายๆเลยไฟหน้าแบบนี้มีในตัวท็อปทุกรุ่นที่เป็นทั้ง Ranger และ Everest ค่ะ ด้านล่างค่ะ คันนี้เรามีการใส่ชุดแต่ง AKC นะคะ ปกติ AKC ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นชิ้นแบบว่า slim กับตัวกันชนด้านหน้า คันนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะคะ เป็น AKC เวอร์ชันใหม่ค่ะ มีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของชิ้นกันชนเนี่ยสูงขึ้นนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูหล่อมากขึ้นค่ะ และพิเศษค่ะเขามาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อค่ะ ซึ่งคิ้วซุ้มล้อของแบรนด์ AKC นะคะเขาออกแบบมาให้มีมิติมากขึ้น ออกแบบเป็นแนวเหลี่ยมนะคะ แต่มีความ slim ค่ะ ไม่ได้ดูเทอะทะนะแนบไปกับตัวรถค่ะ เหมาะกับการใส่ชุดแต่งแล้วก็ล้อยางสำหรับรถ Everest มาก ๆ ค่ะ คันนี้นะก็มีการจัดล้อยางใหม่ค่ะ ใช้เป็นยาง Toyo RT นะคะ ขนาด 50 R20 เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กคันนี้เราเลือกใช้เป็นแม็ก Lenso นะคะ รุ่น Venom สีดำเงาค่ะ ทรงรถคันนี้ที่เห็นโหลดๆแบบนี้เราใส่โช้คนะคะ เป็น Profender OEM 2.5 ปรับได้ 8 ระดับค่ะ มาพร้อม sub tank ด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็มีการกดความสูงตัวรถลง 2 นิ้วค่ะ ด้านข้างนะคะคันนี้เราก็เน้นเป็นแบบสีคุมโทนเป็นสีดำนั่นเองนะคะราวหลังคาด้านบนปกติจะเป็นสีเงินนะคะ อันนี้เราก็มีการ wrap ให้เป็นสีดำเงาค่ะ ด้านข้างตัวรถเน้น clean นะคะ ใช้แบบเดิมๆดูเรียบๆแต่หรูนะคะ ด้านหลังค่ะ เรามาโฟกัสที่ชุดแต่งกันชุดแต่ง AKC เวอร์ชันใหม่นะคะ ตัวด้านท้ายเนี่ยก็มีมิติมากขึ้นนะคะ ดูมีแบบเขาเรียกว่าชิ้นกันชนเนี่ยค่อนข้างนะคะ จะออกแบบให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็ติดไปเนี่ยเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ มีการเว้นส่วนเว้าส่วนโค้งได้ลงตัวมากๆค่ะสำหรับรถ Everest นะคะ เป็นรถยอดนิยมสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง SUV นะคะ ตอนนี้นิยมมาก ๆ เลย ถ้าพี่ ๆ ท่านใดสนใจนะคะ อยากออกรถและแต่งหล่อแบบนี้โทรหาเบล 0946951429 ค่ะ